花开，花谢在共享。
เยี่ยนซวง สืบทอดบัลลังก์เรื่องใหญ่แบบนี้จะไม่บอกข้าสักคำ ไม่มีน้ำใจเอาซะเลย
มาหาข้ามีอะไร ราชินีองค์ใหม่สืบบัลลังก์เป็นเรื่องภายในเผ่าข้าคนนอกไม่สะดวกอยู่ด้วย
คนนอกเหรอ แล้วทำไมเขาถึงอยู่ได้ล่ะ หากว่ากันด้วยมิตรภาพข้าชนะเขาพันเท่าหมื่นเท่า ทำไมถึงบอกว่าข้าเป็นคนนอก
เซียนและปีศาจแตกต่างกันราชาปีศาจอย่าได้ล้อเล่นคำพูดนี้หากถูกคนนอกเผ่าที่มีเจตนาอื่นได้ยินเข้าเกรงว่าจะกลายเป็นความเข้าใจผิด ท่านเซียเหลียนซีกับเผ่าเหยี่ยวมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาร่วมพิธีก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้ว
นี่มันอะไรกัน เจ้าหมายความว่ายังไง จะขีดแบ่งเขตแดนกับข้าจริงเหรอ
เมื่อวานท่านยื่นมือช่วยเหลือ บุญคุณในครั้งนี้เยี่ยนส่วงจะจดจำไม่ลืม เพียงแต่บัดนี้ไม่เหมือนเก่าก่อน ข้าสืบทอดบัลลังก์ราชินีเหยี่ยวแล้วทุกคำพูดและการกระทำล้วนเป็นตัวแทนของเผ่า เกรงว่าต่อไปจะไม่มีบุญ นับเป็นสหายกับราชาปีศาจอีกต่อไป นับจากนี้ ท่านกับข้าคุยเพียงเรื่องงาน ไม่คุยเรื่องส่วนตัว
ข้ารู้ว่าในใจเจ้ามีเรื่องกังวล แต่เจ้าจำเป็นต้องแบ่งชัดเจนขนาดนี้เลยเหรอ ลบฐานะที่ข้าเป็นราชาปีศาจไปแล้วเห็นข้าเป็นเพียงสหายที่ดีของเจ้าไม่ได้หรือไง
ท่านไม่เข้าใจหรอก หากข้าอยากเป็นราชินีเหยี่ยวให้ดี ก็จำเป็นต้องจบกับตัวเองในอดีตให้สิ้น ไม่ว่าท่านจะเป็นราชาปีศาจก็ดี จะเป็นหงอี้ก็ช่าง ล้วนแต่เป็นส่วนที่ข้าจำเป็นต้องตัดใจ ต่อไปจะไม่ไปหาท่านที่เผ่าปีศาจอีกแล้ว และก็ขอให้ราชาปีศาจเลี่ยงคำครหา จากนี้อย่าได้มาหาข้าที่เผ่าเซียนอีก
ได้ งั้นก็ทำตามที่เจ้าพูด ความสัมพันธ์ของเรา เป็นเพียงราชาปีศาจและราชินีเหยี่ยว
ต้องขอบคุณราชาปีศาจที่ส่งเสริม
ทำพิธีต่อ
辗转过几轮明月，不曾染世间风雪。思念。